เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาที วันอังคารที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ตอนที่ นายตะวันยังเป็นเด็ก ครูจะ สอนให้ท่องว่า เป็นวันรัฐธรรมนูญ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดพระราชทาน รัฐธรรมนูญฉบับแรก ให้กับปวงชนชาวไทย สืบเนื่องมาจาก การเปลี่ยนแปลง การปกครอง ตั้งแต่เดือน มิถุนายน ของปีเดียวกันคือปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นี่ก็จำมาอย่างนี้ว่าวันที่ สิบ ธันวาคม เป็นวันรัฐธรรมนูญไทย แต่ขอสารภาพตามตรงว่า มาถึงวันนี้ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่ายังเป็นวันรัฐธรรมนูญอยู่หรือเปล่า เพราะส่วนตัว หันหลังให้การเมืองมา ไม่น้อยกว่า สิบห้า ปีขึ้นไป คือน่าจะ ใกล้ถึง ยี่สิบ ปีแล้วจำไม่ได้ คือเป็นคนที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และไม่พยายามที่จะใช้สิทธิ์อะไรของประชากรหรือพลเมือง เว้นตั้งแต่ ที่มันเป็นสิทธิ์อยู่ ตามธรรมดา ในฐานะของคนที่เกิดอยู่บนแผ่นดินนี้เท่านั้น แต่อะไรที่มันนอกเหนือไปจากนั้น ก็เลี่ยงที่จะ ไปทวงเอาสิทธิ์ แม้แต่เรื่องที่รัฐบาลแจกเงินแจกอะไร ก็มีคน ลงทะเบียนให้เหมือนกันได้มาก็คือได้ ถ้าเขาไม่ให้มาก็แล้วไป ไม่ไปตามทวงเอาอะไรอย่างนี้ ตอนนี้อายุ หกสิบ ปี หลานๆก็เร่งแล้วเร่งอีกว่าเมื่อไหร่ ลุงจะไป ลงทะเบียนคนแก่ ก็อยู่ใกล้แค่ สามสี่ กิโลก็ไปซะหน่อย ไปบอกให้ เทศบาลเขารู้ว่า ลุงยังอยู่ที่นี่ แต่นี่ก็ เกิน หกสิบ ปีมาก็จะ ครบ จะเข้า หกสิบเอ็ด ปีอยู่แล้ว ก็ยังไม่ ไปลงทะเบียนหรือไปบอกเขาว่า ตนเองมีอายุ หกสิบ ปีที่ควรจะได้รับสิทธิ์ ในฐานะคนชราคนหนึ่ง เหตุผลที่ไม่สนใจเรื่องอย่างนี้ก็เพราะหันหลังให้การเมืองนั่นเอง แล้วเรื่องวันรัฐธรรมนูญนี้ก็เป็นคนพูดมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นพระว่า ในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่ง บอกกับทุกคนอย่างตรงๆว่ารู้สึกอาย <laughs> คืออายต่อธรรมะ อายต่อคุณธรรม อายต่อความดีงาม ถ้าหากว่าเป็นคนหนึ่งที่ไปอยู่ในที่ประชุมแล้วที่ประชุมนั้นมีแต่บัณฑิตจากประเทศทุกประเทศในโลกมาประชุมกัน เวลาเขาขานชื่อบอกว่าคุณมาจากประเทศไหนบอกตรงๆว่าอาย <laughs> อายที่จะบอกเขาว่ามาจากแผ่นดินไทย แต่ถามว่ารักประเทศไทยไหมรัก <laughs> รักยิ่งกว่าใคร แม้จะรู้อยู่ว่าคำว่าไทยก็เป็นแค่คำสมมติ <laughs> เชื้อชาติที่แท้จริงของคนบนแผ่นนี้ดินนี้มันก็ผสมผสมปนเปกันอย่างมากมาย แต่ความเป็นคนที่อยู่ภูมิภาคนี้ แล้วก็อยู่บนแผ่นดินที่สมมติว่าเป็นแผ่นดินไทยนี้ มันอาย <laughs> ยิ่งมีรัฐธรรมนูญฉบับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งน่าอาย และรัฐธรรมนูญนั้นมันพ่วงมาจากการรัฐประหารก็ยิ่งน่าอาย แล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะมันอยู่ภายใต้ความรู้สึกอย่างนี้มาตลอดชีวิต ก็ <coughs> ไม่รู้จะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอย่างไร ก็ได้แต่หวังว่าคนรุ่นลูกรุ่นหลาน ถ้ารู้สึกแบบเดียวกับปู่ตาตะวันนี้ก็เอาเก็บไปคิดพิจารณาก็แล้วกัน ทำยังไงให้ต่อไปเราจะไม่รู้สึกอายที่เกิดบนแผ่นดินนี้ครับ